น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะคะ วันนี้มากับเมนู แกงคั่วไก่กระบองเพชรนะคะ เมนูกระบองเพชรกินได้ของเราวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะ บ้านเราไม่มีกะทิสดนะคะ เราใช้กะทิอร่อยดีนะ เราใช้กะทิอร่อยดีนะคะ ใส่กะปินะคะ พริกแกงนะคะ พอพริกแกงเดือดนะคะ พริกแกงเดือด เราก็ใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ลงไปนะ วันนี้หั่นชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ จะได้เห็นไก่เป็นไก่นะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆเนาะ วันโน้นเราทำชิ้นเล็กไป ผงปรุงรสลงไปนะ ไก่หดแล้วนะคะ เนื้อหดละ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะ แล้วเราก็ใส่กระบองเพชรค่ะ วันนี้เรากำจัดเมือกกระบองเพชรโดยวิธีการต้มนะคะ ต้มให้เดือดแล้วให้เดือดไปสักครู่หนึ่งเลยนะคะ เขาจะจากหนาๆเนี่ยเขาจะยุบเห็นไหมคะ เนื้อย่นๆ นี่คือเมือกออกไปแล้ว มาทำอาหารรสชาติและรสสัมผัสจะอร่อยมากค่ะ ในอาหารบางประเภทที่ไม่ชอบเมือกก็จะทำแบบนี้ได้นะ ถ้าบางประเภทเราก็ใช้วิธีกำจัดเมือกโดยการผัดนะ อันนี้ก็คือต้องต้ม ใส่ลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากัน วันนี้เราจะไม่ให้น้ำเยอะ เราจะให้ออกแนวแบบแกงคั่วแกงคั่ว แต่เดี๋ยวเราเติมกะทิอีกหน่อยหนึ่งนะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมกะทินะคะ คือเราไม่มีหางกะทิ เราก็เลยทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ให้เขาสุกอีกหน่อย ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ชิม แล้วค่อยใส่ชูรสนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้ อันนี้ให้เขาสุกเข้าเนื้ออีกหน่อยนึงค่ะ เดือดอุๆแบบนี้นะคะ ให้แน่ใจว่าสุกแล้วนะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาล ทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสี ประมาณนี้นะคะ ใส่ชูรสลงไปนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เราอยากให้เขาเข้าเนื้ออีกนิดนึงนะ แล้วรอสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมแล้วก็ตักขึ้นมารับประทานเลยนะคะ เดือดเข้าเนื้อสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ชิมได้เลยค่ะ อันนี้ชิมแล้วอร่อยมากนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลย นี่แบบนี้นะคะ ไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ สวัสดีค่ะ